เดินสวนผมมันไม่ไม่กระดุกกระดิกเลย
กายกายสนุกไหม กายฮัลโหล
โอ้โห
ซินเนเตอร์
คิวเหรอ
เฮ้ยกายงอนดูดิ
กายตึงวะ
กาย
กายตึงอะไร
กาย
โอ้
พี่โดน
ไปเลี้ยงเนื้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ค่าเดี๋ยวให้ค่าเดี๋ยวให้ค่า
มามาฆ่าพี่มากาย
ไหนอะไกลเดี๋ยววะ
โอ้ยตกใจอีกแล้ว
มาเว
กายมาฆ่าพี่ก่อน
กายโหวตใคร
เวงอนอ่ะกูงอนด้วย
วิมาเวงอนทำยังไงดี impostor จะได้เปรียบนะกาย
ไอ้กายไม่ไม่ติดเหรอเพื่อน
กูก็งอนกูงอนเหมือนกัน
โอเคงั้นโหวตไอ้เจมส์แล้วกันเฮ้ยไม่ว่าใครจะงอนก็ตามโหวตเจมส์ดีกว่า
ได้ได้ได้
โหวตเจมส์
ลงที่พี่เจมส์ลงที่พี่เจมส์เลย
ไอเจมส์งอนเดี๋ยวเจมส์งอน
เออเจอกัน
ไม่งอนถ้างอนมันก็ต้องลุกเพื่อนเก้าคนดูบอก
สรุปโหวตพี่เจมส์เหรอเอาโหวตพี่เอฟไปแล้วดิ
ใช่โหวตเจมส์
โหวตเอฟไปแล้วเหรอเอาดิ
โหวตพี่เอฟไปแล้วอะ
อะไรวะโหวตกูไปแล้วกูโหวตตัวเองด้วยเนี่ย
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่โหวตไอ้เจมส์
พี่พี่ผิดบทเปล่า
อย่างงอน
เดี๋ยวผมงอนอยู่
อะไรวะกูไม่ได้โหวตเลยกูโหวตตัวเองด้วยซ้ำ
ไม่ได้ต้องงอน
กูโหวตตัวเอง
ทำไมเวงอนไม่ช่วยอะไร